สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ วันนี้เมย์จะมาแชร์ประสบการณ์ของลูกชายเมย์ค่ะ ลูกชายเมย์อายุ แปด ปีค่ะ น้องเป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เกิดค่ะ น้องจะมีอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล แน่นหน้าอก เป็นแบบนี้ทุกวันค่ะ วันไหนถ้าน้องมีอาการน้ำมูกไหล หรือคัดจมูกเยอะๆ น้องก็จะหายใจไม่โล่งค่ะ น้องได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลค่ะ ทุกๆสามเดือนน้องก็จะไปรับยามาทาน รับยามาพ่น นี่นะคะ คือยาพ่นของน้องค่ะ ยาทานด้วยค่ะ หลังจากที่น้องทานยาตัวนี้นะคะ น้องก็อาการก็ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ หลังจากที่เมย์มาพบผลิตภัณฑ์บาลานซ์ยูตัวนี้นะคะ เมย์ก็ลองให้น้องทานบาลานซ์ยูตัวนี้ค่ะ ก่อนที่น้องจะทานบาลานซ์ยูตัวนี้ เมย์ให้น้องหยุดทานยาของน้องจากโรงพยาพยาบาลค่ะ เมย์ก็ให้น้องทานบาลานซ์ยูตัวนี้ได้ สิบห้า วันแล้วค่ะ หลังจากที่ทานบาลานซ์ยูได้ สิบห้า วัน เมย์ก็ลองสอบถามอาการของน้องดูค่ะ ว่าอาการของน้องเป็นยังไงค่ะ เรามาฟังจากปากของน้องดูนะคะ ว่าอาการที่น้องทานบาลานซ์ยูเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาการของน้องเป็นยังไงบ้างค่ะ พี่ม่วนคะ พี่ม่วนมาบอกให้หน่อยว่าอาการพี่ม่วนเป็นยังไงบ้างครับ จากที่พี่ม่วนทานบาลานซ์ U Core ตัวนี้ พี่ม่วนเป็นยังไงบ้างครับ
อาการดีขึ้นครับ ไม่คัดจมูก
ครับ
ไม่จาม
ครับ มีอะไรอีกครับ หายใจเป็นไงครับลูก
หายใจโล่งครับ
หายใจโล่งค่ะ นี่นะคะก็ได้ฟังจากปากของน้องนะคะ ค่ะ วันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ